กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการข่าวสามมิติคืนนี้ผมสดจากวัดชัยวัฒนารามที่พระนครศรีอยุธยานะครับ ผมได้คุยกับท่านนายกรัฐมนตรีต่อนะครับเรื่องน้ำปริมาณที่จะหลุดจากเขื่อนหลุดจากแก้มลิงจะเข้ากรุงเทพผ่านลงทะเลจะจัดการอย่างไรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการเตือนภัยที่มีปัญหามากเมื่อปีที่แล้วจะปรับปรุงอย่างไรครับ
ค่ะ
ปริมาณจากการคาดการณ์น้ำปีนี้จะประมาณ สองหมื่น ล้าน
ค่ะ
ห้าพัน อยู่เขื่อน ห้าพัน อยู่แก้มลิงจะเหลือประมาณสักหมื่นหนึ่งที่จะไหลผ่านกรุงเทพลงทะเล
ค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้ ความยากน่าจะอยู่ที่ช่วงหลังอยุธยานี่ไปว่ามันจะเริ่มเข้ากรุงเทพจะแบ่งซ้ายแบ่งขวา
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เข้ากรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
ปีนี้จะจะทำยังไงไม่ให้ท่วมกรุงเทพแล้วไม่มีการทะเลาะกับคนนะท่านนายก
คือต้องเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่การที่เราต้องหน่วงน้ำจากตอนบน
ครับ ครับ
ตอนกลางให้ให้ช้าลง ฉะนั้นการไหลก็จะค่อยๆทยอยไหล
ครับ
แล้วก็การที่เราต้องไล่น้ำตามตามคูคลองต่างๆที่จะไหลลงมา
อืม ครับ
สู่สู่พื้นที่ปลายน้ำก็คือส่วนของกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียงทั้งทั้งหมดนะคะ อย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยปีที่ผ่านมาน้ำไม่ไหล
ครับ
ลงปลายทางนะคะ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องไล่ตั้งแต่ต้นน้ำอย่างเจ้าพระยา เราต้องไล่ตั้งแต่ตั้งแต่นครสวรรค์ลงมาเลยว่า
อืม
จะจะไม่ให้ตื้นเขิน แล้วก็ขุดก็ตรงนี้ก็เราก็มอบกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติในการที่จะไล่ไล่พื้นที่ลงมาให้ต่อเชื่อมกัน
ครับ
อย่างกรุงเทพมหานครจุดยากก็คือว่าการขุดคูคลองต่างๆ
อืม
ซึ่งวันนี้คลองใหญ่ๆของกรุงเทพมีทั้งหมด สี่สิบแปด คลอง แล้วก็รวมคลองเขาเรียกว่าคลองฝอยอีกสามร้อยกว่าคลอง
ครับ
ซึ่งตรงนี้ต้องทำภารกิจนี้ให้เสร็จ
แล้วมีคนบุกรุกกันเต็มไปหมดท่านนายก
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นความร่วมมือที่เราคงต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะคะ เพราะว่า เป็นความจำเป็นที่เราอาจจะต้องให้ให้คลองนั้นมีแนวกว้างที่สุดเพื่อให้น้ำไหลผ่านนะคะ และตรงนี้จะทำให้เราเราไม่เจอกับปัญหาเรื่องของภาวะของน้ำท่วมขังนะคะแล้วก็จุดที่เราเห็นในปีที่ผ่านมาที่เป็นจุดที่น้ำท่วมขัง
อืม ครับ
เราก็จะเสริมด้วยการติดตั้งเครื่องสูบน้ำด้วยนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ลดลดปัญหาตรงนี้ลงไปค่ะ
ทั้งหมดทั้งปวงที่ท่านนายกพูดมาเนี่ยมันต้องผ่านการทำงานอย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพการสั่งการพัวพัวพัวนะครับ
ค่ะ
ผมได้ยินท่านนายกพูดตอนไปตรวจดูบางระกำก็ใช้หลัก สอง พี สอง อาร์ปกป้องป้องกัน
ค่ะ
มีการตอบสนองที่ดีมีการเข้าไปฟื้นฟู
ค่ะ
แต่ว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อเป็นระบบราชการก็มักจะช้า
ค่ะ
ชาวบ้านก็จะบ่นว่า ไม่ค่อยมาดูแลมาก็ช้าคราวนี้ สมัยใหม่ปีนี้จะทำยังไงไม่ให้ปัญหาเก่าเกิดขึ้นท่านนายก
ปัญหาเก่าเนี่ยมีอยู่สองเรื่องใหญ่ๆก็คือเรื่องของการเตือนภัย
ครับ ครับ
นะคะการเตือนภัยเนี่ยเราก็จะตั้งเป็น Command Center ที่จะรวมเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
คุณกิติคงทราบว่าข้อมูลมาจากกรมอุทกศาสตร์ทหารเรือก็มีทาง
ครับ ครับ
ไอ ซี ที
ครับกรมชล
ทางกรมชล
สปภ
ใช
อีก่
ซึ่งต่อไปนี้เราก็จะรวมทุกอย่างแล้วเราก็ต้องคำนวณทั้งน้ำในทุ่ง
ครับ
น้ำปริมาณน้ำฝนน้ำในเขื่อนทั้งหมดก็คือจะอยู่ที่ศูนย์ Command Center ที่จะวิเคราะห์ข้อมูลก่อนแล้วเราก็จะแจ้งข้อมูลข่าวสารจากจุดจุดเดียวนะคะ
อืม
การแจ้งก็ต้องมีระดับของการแจ้งเช่นการแจ้งความคืบหน้าของการพยากรณ์อากาศกับการเตือนภัยต้องอยู่คนละวิธีกันเพราะที่ผ่านมาปีที่แล้วอาจจะมีทั้งแจ้งบอกและคนก็เลยเข้าใจผิดว่าเป็นการเตือนภัยแต่จริงๆแล้วเป็นการบอก
ครับ ครับ อืม ครับ
นะคะอันนี้ก็ต้องคงต้องขออนุญาตว่าเราต้องมาจัดระบบมาตรฐานนี้พอเมื่อได้ข้อมูลที่ถูกต้อง
ครับ
มาจากฐานเดียวแล้ววิธีแจ้งต่อไปก็ต้องไปปรับปรุงวิธีแจ้งว่าจะแจ้งล่วงหน้าเท่าไหร่
จะแจ้งยังไงคราวนี้
ก็
ผ่านสื่ออะไรบ้าง
สื่อนะคะที่เราทำแน่ๆก็คือผ่านเว็บไซต์
ครับ ครับ
ผ่านทางทีวีแล้วคงต้องขอความร่วมมือจากสถานีต่างๆแต่เราจะจะมีวิธีส่งจากซอสเดียวกัน
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็จากนั้นเราก็จะพัฒนาไปในส่วนของการแจ้งผ่านมือถือผ่านเครือข่ายซึ่งเราจะทำขบวนการนี้ลงไปยังจังหวัดนะคะหลายๆอย่างเนี่ยเราจะใช้วิธีการลงไปผ่านระบบของมหาดไทยนะคะซึ่งมีกลไกที่ลงไปถึงระดับชุมชนหมู่บ้านแล้วก็มีวิธีการเตือนภัยแล้วก็แผนก็ได้ได้สั่งการนะคะให้ท่านรองนายกรัฐมนตรียงยุทธวิชัยดิษฐก็มาบูรณาการร่วมกับทางทางปภ.
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เราจะใช้ระบบของการป้องกัน ภัยพิบัติหรือระบบของ ในแง่ของการดูแลของกองทัพมาบูรณาการร่วมด้วย
ครับ
ดังนั้นเราก็จะใช้ระบบของการแก้ปัญหาภัยฉุกเฉินเนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้
ครับ
นะคะ
คราวนี้ บทเรียนจากปีที่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพอน้ำมันท่วมแล้วคนเดือดร้อนมาก
ค่ะ
เขาต้องการสิ่งของบรรเทาทุกข์อย่างเร่งด่วน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เส้นทางก็ถูกตัดขาดก็จะเข้ามาไม่ได้มีปัญหาโกลาหลคนก็เริ่มไม่พอใจรัฐบาลด้วยไม่พอใจคนข้างนอกทั่วๆไปปีนี้ถ้ามันน้ำมันมาอีกแบบนี้เนี่ยลักษณะของการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์เบื้องต้นแบบนี้มันจะทำยังไงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับ
ค่ะ ค่ะ เอาว่าเราไม่อยากเห็นการมาช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ที่ปลายเหตุ
ครับ
สิ่งที่เราต้องทำคือตั้งแต่ต้นเหตุคือการป้องกันก็อย่างที่เรียนว่าเราจะทำการป้องกันก่อนนะคะอย่างอยุธยาน้ำเข้าทั้งเมืองเนี่ยเราก็ต้องมาทำพนังกั้นน้ำให้แข็งแรงอันนี้คือการอย่างแรกก่อน
เอาล่ะถ้า ถ้าอยู่ไม่มีปัญหากรณีมันไม่อยู่
อ่ะ ถ้าถ้าเกิดเข้ามา
ครับ
ก็แน่นอนค่ะก็คงต้องเอาบทเรียนที่ผ่านมานั้นมาเตรียมแล้วก็ต้องหาหน่วยงานในการที่จะเตรียมงานต่างๆแล้วก็รวมถึงระยะเวลาเราจะสอดแทรกเข้าไปในตั้งแต่ขบวนการ
ครับ ครับ
process ที่เราจะปรับปรุงใหม่
ครับ
ตั้งแต่เริ่มว่าเตือนภัย
ครับ
ถ้าเตือนภัยแล้วมีน้ำท่วมแล้วจะอพยพผู้คนไปที่ไหนแล้วต้องดูแลอย่างไรอันนี้เราก็จะให้ลงไปทำแผนในพื้นที่ทั้งหมดค่ะ
ครับ
ถามว่าปีนี้สถานการณ์ถ้าดูจากภาพรวมที่เราประมาณการก็คือน้ำส่วนเกินอยู่ประมาณ สองหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรถ้าเราบริหารจัดการตามแผนนี้ก็อยู่สักพื้นที่ตอนบน ห้าพัน ตอนกลาง ห้าพัน ต้องระบายออกให้ได้อีก หนึ่งหมื่น
หมื่นหนึ่ง
นะคะอย่างน้อยครึ่งหนึ่งเห็นแน่ๆ
ครับ
การระบายออกตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งคูคลองนะคะสองสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำที่เราจะต้องเริ่มปรับปรุงก็คือว่าวันนี้เราต้องเริ่มสำรวจความสูงความลึกของพื้นที่ซึ่งเราไม่ได้ทำเลย
ครับ
ดังนั้นจึงเป็นปัญหาอุปสรรคว่าบางครั้งจากที่ดูคุณกิติอาจจะบอกว่ากรุงเทพพื้นที่ไหลลงสู่ทะเลได้แต่ของจริงไม่ใช่ของจริงอาจจะช้อนเป็น
ครับ ครับ
กระทะหรือเอียงซึ่งตรงนี้เราต้องทำสำรวจใหม่ทั้งประเทศ
ครับ
แล้วก็การจัดระบบผังเมืองในอนาคตนั้นก็ต้องการระเบียบต่างๆอันนี้ก็แน่นอนค่ะจึงเป็นที่มาว่าการการทำทุกอย่างนั้นต้องได้รับความร่วมมือแล้วก็เต็มที่แต่ถ้าถามเอาคำถามง่ายๆว่า
ครับ ครับ
ปีนี้จะเป็นยังไง ก็ต้องดีกว่าปีที่แล้วนะคะ
ดีกว่าที่แล้ว
ถามว่า
ครับ
ไม่ท่วมเลยได้ไหมกราบเรียนด้วยความจริงใจว่า ไม่สามารถจะบอกได้ว่าไม่ท่วมทั้งหมดแต่ถามว่าพื้นที่ที่ไม่ท่วมจะมีมากกว่า แล้วก็ถ้ามีกรณีท่วมขังนะคะปริมาณอาจจะไม่ได้สูงกว่าปีที่แล้วแล้วก็ไม่นานเท่าปีที่ผ่านมาค่ะ
ครับเราว่าเราหวังว่าเราคงจะโชคดีทั้งประเทศนะท่านนายกขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับยังอยู่ในการทัวร์นกขมิ้นดูปัญหาน้ำพรุ่งนี้ช่วงเช้าก็จะประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดภาคกลางตอนล่างที่นี่ก่อนนะครับจากนั้นจะสิ้นสุดทัวร์นกขมิ้นที่ประตูระบายน้ำจุฬาลงกรณ์ที่รังสิตนะครับสิ่งที่รัฐบาลกำลังอยากจะขอความร่วมมือกับประชาชนในพื้นที่ภาคกลางทั้งหมดก็คือพื้นที่แก้มลิงนี่แหละครับตอนนี้หาได้ล้านสี่แสนไร่ขาดอยู่อีกประมาณหกแสนไร่หลักก็คืออยากจะให้ประชาชน เสนอตัวหรือสมัครใจเป็นพื้นที่แก้มลิงรัฐบาลจะค่อยๆเข้าไปคุยเป็นจุดๆไปเงื่อนไขแต่ละจุดอาจจะต่างกันไปนะครับเราพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามความคืบหน้าเหตุระเบิดในกรุงเทพสามจุดเมื่อวันก่อนครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน เครื่องดื่มแซซี่ พี ที ที ไดนามิกจากปตท.